ถามว่าทำไมผมถึงจะพูดเรื่องเขาแกะเมดูซ่า มันมีที่มานะ ชวนชมเขาแกะไทยเนี่ยมันก็เป็น generation แรกที่มันเกิดการเป็นชวนชมเขาแกะนะครับ มันเกิดจากการกลายพันธุ์มาจากชวนชมฮอลแลนด์นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่อง generation ชวนชมเขาแกะเมดูซ่าเนี่ยมันก็ถ้าจะเป็น generation ที่สองนะครับ เขาแกะไทยเป็น generation แรกนะครับ มันหมายความว่าพอเราได้ชวนชมเขาแกะไทยมาใช่ไหมฮะ นักพัฒนาสายพันธุ์เนี่ยครับเขาก็ดึงเอาลักษณะเด่นๆของชวนชมเขาแกะไทยเนี่ยครับมาพัฒนาและต่อยอดต่อนะครับ จนได้เป็นเขาแกะมากมายนะครับ เขาแกะเมดูซ่าเนี่ยมันก็เป็นเขาแกะ gen ที่สองที่ต่อจากเขาแกะไทย เพียงแต่ว่าเขาแกะเมดูซ่าเนี่ยลักษณะและอัตลักษณ์ของเขาเนี่ยจะชัดเจนที่สุดนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนรู้จักเขาแกะไทยและเขาแกะเมดูซ่านะครับเออมันมาได้ยังไงนะครับ ซึ่งวันนี้แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่างของเขาแกะไทยและเขาแกะเมดูซ่านะครับ และดูว่าลักษณะการดูของเขาแกะไทยและเขาแกะเมดูซ่ามันเป็นยังไง และมันต่างกันยังไงนะครับ เมื่อวานครับ ฝนตกมาอย่างหนักเลยครับเนี่ยงงเลยครับ ไม่ใช่หน้าฝนแต่ฝนตกมาอย่างหนักเลยครับเนี่ย พอดีตอนเช้าผมเดินมาล้างใบครับ ผมก็เลยคิดว่าเออจะมาทำคลิปนี้เพื่อนๆดูนะครับ ในคลิปเรื่องเขาแกะไทยและเขาแกะเมดูซ่านะครับแล้วซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูเลยเออว่ามันต่างกันยังไงนะครับ และมีที่มายังไงครับของการเป็นเขาแกะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูต้นไม้ต้นนี้นะครับ ต้นนี้คือชวนชมฮอลแลนด์นะครับ หลายๆท่านอาจจะสงสัยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับชวนชมฮอลแลนด์นะครับ เกี่ยวแน่นอนครับ ถ้าผมจะทำเรื่องเขาแกะไทยนะครับ ชวนชมฮอลแลนด์เนี่ยเกี่ยวแน่นอน เพราะสิ่งที่ผมกำลังจะเล่าให้เพื่อนๆฟังก็คือ ชวนชมเขาแกะไทยเนี่ยเริ่มต้นมันเกิดจากชวนชมฮอลแลนด์นี่แหละครับ ที่ผมจะพาเพื่อนๆมาดูก็เพราะว่าผมอยากจะพามาดูลักษณะของใบครับเนี่ย เห็นไหมฮะใบมันก็ ใบมันก็บิดๆเหมือนกันนะครับเนี่ยลักษณะมันกลายพันธุ์นักพัฒนาสายพันธุ์นะครับเอาลักษณะ ความผิดปกติของใบที่มันบิดโค้งงอห่อบิดเนี่ยครับ เอาไปพัฒนาไปต่อยอดนะครับ เลยกลายเป็นที่มาของชื่อว่าชวนชมเขาแกะไทยนะครับ แล้วเนี่ยครับที่ผมจะพาเพื่อนๆมาดู ก็เพื่อจะบอกว่าชวนชมฮอลแลนด์เนี่ยครับมันก็คือต้นกำเนิดของชวนชมเขาแกะไทยบ้านเรานะครับ ใบมันก็ค่อนข้างชัดนะฮะใบเนี่ยลักษณะของใบชวนชมฮอลแลนด์นะครับกระดูกมันจะชัดเพื่อนๆจำคำนี้ไว้ให้ดีๆนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูเขาแกะไทย ที่ผมย้ำว่าเนี่ยใบของเขาเนี่ยกระดูกเนี่ยจะชัดเจนมากครับชวนชมฮอลแลนด์ซึ่งเดี๋ยวไอ้ต้นนี้ผมอาจจะตัดอีกสักมีดเนี่ยต้นนี้ใหญ่มากนะครับเนี่ยแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะพาดูครับชวนชมเขาแกะไทยกับเขาแกะเมดูซ่านะครับ แล้วซึ่งเพื่อนๆก็รู้แล้วนะครับ ชวนชมเขาแกะไทยมันมาได้ยังไงครับเนี่ยแล้วคราวนี้ผมพามาดูต้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือชวนชมเขาแกะไทย เพื่อนๆจำได้ไหมครับที่ผมพูดไปเรื่องกระดูกที่มันชัดเจนเห็นไหมเนี่ย ซึ่งลักษณะของเขาแกะไทยเนี่ย กระดูกใบเนี่ยจะชัดเจนมากครับเนี่ยเห็นไหม มันขาวแบบชัดเจนเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ากระดูกใบนะครับ เนี่ยซึ่งมันก็เป็นอัตลักษณ์ของชวนชมเขาแกะไทยที่ดูได้ง่ายๆนะครับ แล้วเขาแกะไทยเนี่ยดอกเขาจะแดงมากนะครับ เนี่ยไอ้ต้นเนี่ยดอกมาละ เนี่ยไอ้ต้นเนี้ยก็เป็นเขาแกะไทยนะครับ เนี่ยครับดอกของชวนชมเขาแกะไทยดอกมันก็จะแดงๆนะครับ เพียงแต่ต้นนี้ดอกมันยังไม่บานเนี่ยเนี่ยดอกมันจะเล็กๆดอกแดงๆนะครับ นี่เห็นไหมนี่ก็เป็นเขาแกะไทยอีกต้นหนึ่งเพื่อนๆสังเกตไหมที่ผมบอกครับ กระดูกของใบเนี่ยมันจะชัดเจนมากซึ่งอันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งอัตลักษณ์ของชวนชมเขาแกะไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นชวนชมเขาแกะไทย ดูง่ายๆเลยครับดูที่กระดูกใบครับเห็นไหมเนี่ย ขาวโพลนเลยครับเนี่ยเป็นเส้นเลย เนี่ยอันนี้ก็เป็นชวนชมเขาแกะไทยอีกต้นหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูเขาแกะเมดูซ่าบ้างครับ เราซึ่งถามว่าทำไมผมถึงจะพูดเรื่องเขาแกะเมดูซ่ามันมีที่มานะครับ ถ้าถ้าจะพูดถึงเรื่อง generation นะครับชวนชมเขาแกะไทยเนี่ยมันก็เป็นเป็น generation แรกที่มันเกิดการเป็นชวนชมเขาแกะนะครับซึ่งมันเกิดจากการกลายพันธุ์มาจากชวนชมฮอลแลนด์นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่อง generation ชวนชมเขาแกะเมดูซ่าเนี่ยมันก็ถ้าจะเป็น generation ที่สองนะครับเขาแกะไทยเป็น generation แรกนะครับมันหมายความว่าพอเราได้ชวนชมเขาแกะไทยมาใช่ไหมฮะนักพัฒนาสายพันธุ์เนี่ยครับเขาก็ดึงเอาลักษณะเด่นๆของชวนชมเขาแกะไทยนะครับมาพัฒนาและต่อยอดต่อนะครับ จนได้เป็นเขาแกะมากมายนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นเขาแกะมินิเกนเจอร์เขาแกะบางหวัง เพียงแต่เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมผมถึงพูดถึงเขาแกะเมดูซ่านะครับเขาแกะเมดูซ่าเนี่ยมันก็เป็นเขาแกะ gen ที่สองที่ต่อจากเขาแกะไทยเพียงแต่ว่าเขาแกะเมดูซ่าเนี่ยลักษณะและอัตลักษณ์ของเขาเนี่ยจะชัดเจนที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับเขาแกะสายพันธุ์อื่นนะครับ อัตลักษณ์ของเขาชัดเจนยังไงครับเพื่อนๆสังเกตที่ใบไหมฮะเนี่ย เนี่ย อันนี้เป็นลักษณะเด่นของเขาแกะเมดูซ่านะครับ ใบเขาจะงอห่อบิดเนี่ยชัดเจนมากนะครับเนี่ย อันนี้ผมฉีดจิ๊บไปบางๆด้วยนะครับเนี่ย เนี่ย ดูใบเขาด้วยครับใบจะงอห่อบิดสังเกตใบนี้ไหมฮะ เนี่ยผมฉีดจิ๊บไป ผมฉีดจิ๊บไปบางๆถามว่าฉีดไปทำไมครับเพื่อให้ใบมันคลายครับพอใบมันคลายปุ๊บมันก็จะสังเคราะห์แสงได้ครับ เนี่ยถ้าผมไม่ฉีดนะเพื่อนๆดูใบเขาเนี่ยใบงอแล้วเนี่ย แล้วใบมันจะสังเคราะห์แสงได้ยังไงครับเนี่ย เนี่ย อันนี้มันเลยกลายเป็นที่มาว่าทำไมถึงเราถึงต้องฉีดจิ๊บช่วยเพื่อให้ใบชวนชมมันเขาแกะมันกลางนะครับ เนี่ยพวกนี้เขาแกะเมดูซ่าทั้งนั้นแหละครับ เพียงแต่ว่าไอ้พวกเนี้ยมันโดนผมฉีดจิ๊บเข้าไปครับเพื่อให้ใบมันกลาง พอใบมันกลางมันก็สังเคราะห์แสงครับไม้มันก็จะเจริญเติบโตครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวพอฤทธิ์จิ๊บมันหมดปุ๊บเดี๋ยวใบมันก็บิดกลับมาบิดเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเขาแกะเมดูซ่าครับ เออแล้วผมมีลักษณะอย่างหนึ่งที่สังเกตของชวนชมเขาแกะเมดูซ่านะครับ เนี่ยดอกเขาก็จะออกแบบแดงๆชมพูชมพูขาวๆนะครับเพียงแต่ว่าดอกมันจะใหญ่กว่าชวนชมเขาแกะไทยครับ ชวนชมเขาแกะเวลาเขาดอกมาเนี่ยโอ้โหดูแล้วสดชื่นสบายตาครับ ชวนชมเขาแกะนี้ผมชอบเลี้ยงแบบรากธรรมชาติธรรมชาตินะครับ เลี้ยงแค่ให้โตครับแล้วก็จับเขายืนครับเนี่ย ผมว่าแค่ยืนยืนไม้มันก็ดูเท่ๆแล้วนะครับชวนชมเขาแกะ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งครับที่เป็นชวนชมเขาแกะไทย สังเกตไหมฮะเนี่ย ผมไม่ต้องพูดอะไรเยอะละผมพูดมาเยอะแล้วเนี่ยเห็นไหมสังเกตที่กระดูกของใบของเขาเห็นไหม แล้วใบของเขาเห็นไหมครับมันจะไม่บิดมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆนึกถึงภาพตอนที่ผมไปดูพาไปดูชวนชมฮอลแลนด์ตอนแรกเนี่ยใบมันจะเป็นประมาณแบบนี้เลยครับเพียงแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันคือเขาแกะไทยเพียงแต่ว่าผมฉีดจิ๊บไปบางๆนิดนึงครับเพื่อให้ใบมันกลาง ลักษณะใบมันก็ใกล้เคียงกับชวนชมฮอลแลนด์มากนะครับ ชวนชมเขาแกะเวลาโดนจิ๊บไปนี่ใบมันหมดสภาพเหมือนกันนะครับเนี่ย เนี่ยอย่างไอ้ต้นเนี้ยมันก็เป็นต้นที่ผมปลูกชวนชมเขาแกะให้ดูนะครับในหัวข้อเรื่องปลูกชวนชมเขาแกะทรงสูงรากธรรมชาติเท่ๆนะครับ เนี่ยผมเสริมนิดนึงครับเวลาผมทำไม้ทรงสูงเห็นไหมฮะเวลาเราจัดรากสูงๆครับเราก็จะมีตะข่ายสีเขียวๆมาล้อมนะครับแล้วก็มีพวกมะพร้าวสับล้อมไว้อีกทีนะครับเนี่ยข้างในเนี่ยรากเขายังไม่ค่อยใหญ่เลี้ยงตรงนี้เลี้ยงต้นให้มันใหญ่ก่อนครับพอรากต้นใหญ่ปุ๊บเดี๋ยวรากมันก็จะใหญ่ตามนะครับ อันนี้มันก็เป็นวิธีการเลี้ยงชวนชมเขาแกะของผมนะครับ และผมมีเสริมอีกอย่างหนึ่งครับของชวนชมเขาแกะเมดูซ่าลักษณะใบ ซึ่งบางต้นมันจะมีลักษณะใบพิเศษพิเศษยังไงครับนี่ครับเพื่อนๆสังเกตไหมเนี่ย ที่เขาเรียกว่าหลังใบแดงเห็นไหม หลังใบมีสีแดงๆครับเนี่ย เนี่ยมันจะแดงชัดเจนมากครับ ไอ้ซึ่งต้นเนี้ยตอนที่ใบเขายังตอนที่ผมยังไม่ได้ฉีดจิ๊บนะครับ ใบเขาแดงมากนะครับเนี่ยหลังใบเนี่ย เนี่ย อืมแต่พอผมฉีดจิ๊บเข้าไปใบมันเริ่มกลางมันก็เลยเป็นสีเขียวเนี่ยครับชัดเจนมากครับเนี่ยหลังใบแดงครับ อันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งอัตลักษณ์ของเขาแกะเมดูซ่านะครับ ซึ่งว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดกับต้นไม้ทุกต้นนะครับบางต้นก็เป็นบางต้นก็ไม่เป็นนะครับ มันก็เป็น item อย่างหนึ่งของคนเล่นชวนชมเขาแกะเหมือนกันนะครับหลังใบแดงเขาแกะเมดูซ่า เห็นไหมครับเนี่ย หลังใบแดง หลังใบแดง ชัดเจนมาก แล้วที่ผมตลกคือเมื่อวานนี้ครับฝนตกเฉยแล้วเนี่ย แล้วชวนชม เขาแกะพวกนี้นะครับดอกเขามาดีนะครับเพราะว่าต้นตระกูลจริงๆที่มันเป็นชวนชมฮอลแลนด์นะครับชวนชมฮอลแลนด์มันเป็นสายพันธุ์พวกดอกนะครับ ชวนชมฮอลแลนด์เขาเลี้ยงให้มันดูดอกนะครับดอกจะสวยๆดอกจะดกๆ เนี่ยครับชวนชมเขาแกะผมผมจะเลี้ยงรากธรรมชาติครับ ผมไม่ค่อยจัดรากเท่าไหร่ครับง่ายผมเลี้ยงให้มันใหญ่อย่างเดียวก็พอครับ ผมว่าไม้พอมันใหญ่พอมันยืนได้ไม้มันก็สวยนะครับชวนชมเขาแกะเนี่ย นี่ก็เป็นเขาแกะเมดูซ่าอีกต้นนะครับเนี่ย บางใบเห็นไหมครับเนี่ย ใบเขาก็จะแดงๆนะครับเนี่ย มันก็เป็นอีกหนึ่งอัตลักษณ์เป็นลักษณะครับของเขาแกะเมดูซ่า ซึ่งที่ผมเลือกเขาแกะเมดูซ่าเพราะว่าอย่างที่บอกครับอัตลักษณ์มันจะชัดเจนที่สุดในบรรดาเขาแกะด้วยกันนะครับในเรื่องของใบนะครับที่ใบงอห่อบิดนะครับ ไอชุดนี้ก็เป็นเขาแกะเมดูซ่าเล็กๆนะครับ ผมก็ฉีดจิ๊บไปบางๆนะครับแล้วก็สร้างพุ่มนะครับ เดี๋ยวนี้ชวนชมเขาแกะนี้เขาปั้นกันตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับ เนี่ยอย่างต้นเนี้ยครับผมก็ฉีดจิ๊บไปครับ ฉีดบางๆนะครับ เพื่อแค่ให้ใบมันกลาง พอไม้ใบมันกลางเนี่ยมันก็สังเคราะห์แสงได้มันไม้มันก็เจริญเติบโตนะครับ เขาแกะเนี่ยถ้าใบมันไม่กลางถามว่ามันสวยมันสวยนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยโต แล้วด้วยสถานที่ด้วยครับ การเลี้ยงชวนชมเนี่ยครับแสงแดดเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับเพียงแต่ว่าบางบ้านบางสถานที่เนี่ยแดดมันไม่เอื้ออำนวยครับเราก็ต้องใช้ตัวช่วยนะครับ เนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะจีดจิ๊บนะครับตั้งแต่เล็กๆเลย เพื่อให้ใบมันกลาง เนี่ยเพื่อนๆดูใบของเขาแกะเมดูซ่าสิครับ ใบบิดจริงๆครับเนี่ยบิดจริงบิดจังเลยครับเนี่ย น่าเสียดายอย่างครับเพียงแต่ว่าคลิปเนี้ย ผมมาทำตอนที่แบบทุกต้นเนี้ยผมฉีดจิ๊บเข้าไปนะครับเพื่อให้ใบเขากลางนะครับเนี่ย เนี่ย แต่มันยังเหลือร่องรอยของความบิดของเขาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับถ้ามันบิดจัดๆเนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วมันจะสังเคราะห์แสงได้ยังไงครับเนี่ยเขาแกะเนี่ย <laughs> เพราะฉะนั้นผมเลยต้องฉีดจิ๊บเข้าช่วยนะครับเนี่ย บางทีเราก็ต้องเลือกเอานะครับจะเลี้ยงไม้ครับแต่ของผมส่วนใหญ่เวลาผมทำไม้ผมก็ให้มันคู่ขนานกันไปด้วยนะครับก็คือให้มันโตด้วยให้มันสวยไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาผมชอบพูดหลายๆคลิปเวลาเราใช้จิ๊บนะครับก็คือใช้ได้ครับแต่ใช้บางๆนะครับให้มันพอดีพอดีนะครับ เพราะว่าถ้ามันใช้เกินพอดีเนี่ยครับอันดับแรกนะครับชวนชมเนี่ยกิ่งมันก็จะยืดยาวเลยนะครับเนี่ยแล้วใบมันก็จะแบบ พูดจริงครับมันหมดสภาพนะครับเนี่ยเพียงแต่ว่าที่สวนผมมันไม่ค่อยมีตัวอย่างครับเพราะว่าผมฉีดที่มันค่อนข้างพอดีพอดีนะครับ ไม้มันก็เลยจะแบบสวยพอดีพอดีนะครับ <laughs> จริงครับเมื่อก่อนผมไม่รู้ครับเรื่องอยากให้ใบมันกลางให้ใบไม้มันโตนะครับโอ้ผมฉีดเดี๋ยวก็ฉีดเดี๋ยวก็ฉีดเราใช้ปริมาณเยอะเนี่ยโอ้มันยืดเป็นคอยีราฟเลยนะครับ แถวนี้จะเป็นโซนที่ผมเลี้ยงชวนชมเขาแกะนะครับ เนี่ยครับที่ผมพูดมาเนี่ยเพื่อนๆพอจะแยกออกยังครับเนี่ย เนี่ยแล้วเวลาผมเลี้ยงชวนชมเขาแกะนะครับ ผมไม่ค่อยทำรากนะครับผมอาศัยว่าเลี้ยงให้ไม้มันโตครับแล้วก็ยกสูงยกสูงนะครับแล้วมันก็จะเป็นรากธรรมชาติธรรมชาตินะครับ โอเคครับคลิปนี้ผมว่าผมก็จะจบประมาณเท่านี้ ผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะได้สาระและความรู้นะครับว่าเออชวนชมเขาแกะมันมาได้ยังไงนะครับที่มาเป็นยังไงนะครับวิธีดูมันเป็นยังไงนะครับ แล้วซึ่งสุดท้ายเนี่ยผมก็เลือกชวนชมเขาแกะเมดูซ่านะครับมาอธิบายว่าชวนชมเขาแกะเมดูซ่ากับเขาแกะไทยเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับเพราะก็ด้วยไอเนี่ยแหละครับใบนะครับที่มันเป็นอัตลักษณ์ที่มันค่อนข้างชัดเจนนะครับก็คือโค้งงอห่อบิดนะครับซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ของชวนชมเขาแกะนะครับ ผมเสริมนิดนึงฮะถ้าเพื่อนๆสังเกตดูเห็นไหมเนี่ย กระถางชวนชมนะที่ผมปลูกชวนชมเขาแกะนะครับทุกอันเนี่ยครับมันจะเป็นกระถางทรงสูงนะครับแล้วซึ่งก่อนหน้านั้นครับผมเคยสัญญาเพื่อนๆว่า ผมจะทำเรื่องชวนชมเขาแกะทำไมถึงต้องปลูกกระถางทรงสูงให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวหลังจากคลิปอันเนี้ยผมจะทำคลิปเรื่องปลูกชวนชมเขาแกะในกระถางทรงสูงให้เพื่อนๆดูนะครับคลิปนี้ผมก็จะจบประมาณเท่านี้นะครับ เหมือนเดิมครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อที่ว่าคลิปหน้าผมจะหาเนื้อหาและสาระดีๆเลยมาฝากเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ